คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าชีวิตเราต้องแก่ต้องตาย แล้วทำไมเราต้องทำความดี เด็กชายคนหนึ่งก็เคยคิดแบบนี้ และคำตอบจากพระพุทธเจ้าที่เขาได้รับ ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของเขาไปตลอดกาล เชิญฟังนิทานอบอุ่นใจเรื่องนี้ ที่จะพาเรามองเห็นความหมายของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ยามเช้าในฤดูร้อน แสงอาทิตย์อุ่นๆ สาดลงบนหมู่บ้านเล็กๆ เสียงนกร้องปลุกผู้คนให้ตื่นจากนิทรา ลมพัดเบาๆ พาเอากลิ่นดอกไม้ป่าลอยมากับอากาศ วันนี้เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระสงฆ์หลายรูป เสด็จผ่านหมู่บ้านเพื่อโปรดสัตว์ แสงแห่งเมตตาและความสงบแผ่ไปทั่วทางเดิน เด็กชายวัย10 ขวบกำลังยืนอยู่ข้างรั้วไม้ ดวงตาเป็นประกาย เต็มไปด้วยความอยากรู้อย่างแรงกล้า เขาเคยได้ยินคนในหมู่บ้านพูดถึงพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้รู้แจ้ง รู้ความทุกข์ และรู้ทางพ้นทุกข์ แต่ในใจของเขายังมีคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ คำถามที่แม้ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าถาม เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ เด็กชายรวบรวมความกล้า ก้าวออกมาข้างหน้า กราบเบื้องพระพักตร์แล้วเอ่ยถามอย่างจริงใจว่า ถ้าคนเราต้องแก่ ต้องตายแน่แล้ว จะทำดีไปทำไม มันช่วยอะไรได้หรือ นั่นไม่ใช่คำถามลบหลู่ แต่เป็นเสียงจากหัวใจเล็กๆ ที่อยากรู้ความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าหยุดเดิน ทอดพระเนตรเด็กชายด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา พระโอษฐ์มีรอยยิ้มอ่อนโยน พระองค์ตรัสถามกลับ เจ้าเคยเห็นดอกไม้บานหรือไม่ เด็กตอบ เคยครับ แล้วดอกไม้จะบานอยู่นานไหม ไม่ครับ มันเหี่ยวเร็วมาก แล้วเจ้าคิดว่าคนปลูกดอกไม้เขาปลูกทำไม ในเมื่อมันต้องเหี่ยว เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาเหม่อมองทุ่งหญ้าข้างหน้า เสียงลมพัดกระทบดอกไม้ไหว จากนั้นเขาจึงตอบว่า เพราะมันสวย ถึงแม้จะอยู่ได้ไม่นาน พระพุทธเจ้าพยักหน้า แล้วตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ชีวิตก็เช่นกัน แม้จะไม่อยู่ตลอดไป แต่ถ้าเต็มไปด้วยความดี มันก็งดงามและมีค่า เช่นเดียวกับดอกไม้ที่เบ่งบาน แม้จะร่วงโรยในที่สุด เด็กชายยกมือไหว้น้ำตาคลอ เพราะเพิ่งตระหนักว่าการทำความดีไม่ใช่เพื่ออยู่คงกระพัน แต่เพื่อสร้างสิ่งสวยงามให้โลกใบนี้แม้เพียงชั่วขณะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เทศน์นานเป็นชั่วโมง เพียงหยุดเดินไม่กี่อึดใจ แต่หนึ่งความหมายก็เปลี่ยนความคิดของเด็กชายไปตลอดกาล หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จจากไป เด็กชายมองตามร่างนั้นจนลับตา ลมพัดอ่อนกลีบดอกไม้ร่วงหล่นลงพื้น แต่ในใจเขาความหมายของความดีเพิ่งผลิบานขึ้นเป็นครั้งแรก บางครั้งชีวิตก็เหมือนดอกไม้ เราไม่อาจยืดเวลาให้อยู่ยาวนานได้ แต่เราสามารถทำให้มันเบ่งบาน งดงาม ตลอดช่วงเวลาที่มีมัน และเมื่อเราสังเกตความดีที่เกิดขึ้นทั้งในตัวเราและในใจของผู้อื่น เหมือนมีหยดน้ำเย็นๆหล่อเลี้ยงจิตใจให้สดชื่นเบิกบาน ความดีไม่ได้วัดกันที่ความยาวของชีวิต แต่วัดกันที่คุณภาพของจิตใจ ในช่วงที่ยังมีลมหายใจอยู่ และนั่นคือความงามแท้จริงของการมีชีวิต ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องยืนยาว แต่ขอให้เต็มไปด้วยความดีงาม เหมือนดอกไม้ที่บานสวยแม้จะอยู่ได้ไม่นาน ความดีในใจคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคนเรางดงามและมีค่าเหนือกาลเวลา ขอให้ทุกคนจงสร้างความดีในทุกลมหายใจ แล้วชีวิตของเราจะเป็นแสงสว่างที่ไม่ดับไปไหน
ท่านมาจากทางนี้เหรอท่านมุนี
เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้หรือเปล่ามุนีอืม
อืม
ไม่เห็น
อ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
อ่ะ เออ
นางเป็นแม่มด
อ่า
เมื่อคืนนางให้เราดื่มเหล้าและทำให้เราหมดสติ
พอเช้ามาเราก็นั่งขโมยทรัพย์สินเราไป
อืม
โดยไร้เหตุผลเหรอ
ท่านมุนีเราพานางไปวารัณสีเพื่อเสพสมเนี่ย
อืม
นางช่วยลดทอนภาระของเจ้า เจ้ายังจะเอาภาระจากนางอีกเหรอ
ความสวยของนางปล้นเราไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่
สวยจริงๆนางสวยมาก
และตอนนี้นางยังคงปล้นเจ้าอยู่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะอืม
นางเคยปล้นเจ้ามาแล้วในอดีต และยังปล้นเจ้าในปัจจุบันด้วย บอกข้าหน่อยสิ เจ้าคิดว่ายังไง นางห่วงเรื่องของเจ้ามากเท่าที่ เจ้าห่วงเรื่องของนางหรือเปล่าล่ะ
นางจะห่วงพวกเราทำไม
แล้วเจ้าจะห่วงนางทำไม นางปล้นเจ้า นั่นเป็นเรื่องอดีต เจ้าจับนางและลงโทษนาง นั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าปัจจุบันกำลังอยู่กับพวกเจ้าแล้วในตอนนี้ เจ้ากำลังแบกภาระจากอดีต และพยายามจะเปลี่ยนอนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้ เจ้ากำลังสูญเสียปัจจุบันไปนะ
มันก็จริง แล้วถ้าเราอยู่กับปัจจุบันล่ะ
เจ้าก็เจอค้นพบตัวเอง เจ้าจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าเจ็บปวดนั้นคืออะไร
ท่านค้นพบตัวเองได้เหรอ
ถ้าค้นพบตัวเองแล้วจะเป็นยังไงอะ
เอาขลุ่ยของเจ้ามาสิ ข้าเป่าขลุ่ยมานานหลายปี จนข้าช่ำชองมากกว่าแต่ก่อน ข้าได้ค้นพบความเป็นตัวเอง ถ้าเจ้าอยากเป่าขลุ่ยให้ไพเราะ จงอย่าได้เพ่งสมาธิไปที่ขลุ่ย แต่จงเพ่งสมาธิมาที่ตัวเอง แล้วเจ้าจะเป่าขลุ่ยได้น่าฟังยิ่งนัก
เดี๋ยวนี่ท่านสอนให้ข้าเป่าขลุ่ยแบบท่านเป่าจะได้ไหม ข้าจะได้ค้นพบตัวเอง ข้าขอเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
แต่ข้าก็จะขโมยอัตตาของเจ้า
อ๋อ